วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายคนมาสนุกกันจริงวันลอยกระทงวู้ ลอยลอยกระทงวู้ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงฮึบรำวงวันลอยกระทงลำอยู่รำวงวันลอยกระทงอาบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจลำอยู่วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่งพวกเราต้องลอยชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลำอยู่ลอยลอยกระทงวู้วู้มาดูดูมาดูมาดู รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ สุขสันต์วันลอยกระทง ลอยกระทงปีนี้อย่าลืมนะครับว่าอย่าส่งเสียงดังอย่าจุดพลุอย่าจุดประทัดเพราะว่าหมาของคุณอาจจะหายไปกับกระทงก็เป็นได้ ด้วยความปรารถนาดีจากสโนว์ควินป้ากายและ เควิน จบ